ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง หากสัตว์ทั้งหลายรู้ผลแห่งการจำแนกทาน ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับทานการให้หน้า 16 จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะ เล่มที่ 25 หน้าที่ 243 ข้อที่ 204 ภิกขุทั้งหลาย ถ้าว่าสัตว์ทั้งหลาย พึงรู้ผลแห่งการจำแนกทาน เหมือนอย่างเรารู้ไซ หากสัตว์เหล่านั้น ยังไม่ได้ให้ทานเสียก่อน ก็จะไม่พึงบริโภค อันหนึ่ง มลทินคือความตระหนี่ จะไม่พึงครอบงำจิตของสัตว์เหล่านั้น แม้คำข้าว คือก้อนข้าวของสัตว์เหล่านั้น จะพึงเหลืออยู่คำสุดท้ายก็ตาม ถ้าปฏิคาหก คือผู้รับทานของพวกเขายังมีอยู่ หากสัตว์เหล่านั้น ยังไม่ได้แบ่งคำข้าวคำสุดท้ายแม้นั้น ก็จะไม่บริโภค ภิกขุทั้งหลาย แต่เพราะสัตว์ทั้งหลาย ไม่รู้ผลแห่งการจำแนกทาน เหมือนอย่างเรารู้ ฉะนั้นสัตว์เหล่านั้น จึงไม่ได้ให้ทานก่อนบริโภค อันหนึ่ง มลทินคือความตระหนี่ จึงยังครอบงำจิตของสัตว์เหล่านั้น